ดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะโอ้ยทนายสมเกียรติมานะคะ ตอนนี้เราตามไปดูว่าทนายมาทำไมนะคะ โอ้ ดูเดือดเลย
มาแล้วนะครับทนายสมเกียรตินะครับ ก็ ทนายสมเกียรติมาแล้วรถคันต่อไปจะเป็นใคร
มา
มาแล้วนั่นไงครับ ข้างหลังมาแล้วนะครับรวดเร็วทันใจครับ
กลัวลุงพลเขาหิว
โอ้ นะครับ มาแล้ว
ทนายหิวไม่เป็นไรบ่
ทนายมาปุ๊บนะฮะทนายมามี
ที่ว่าใน ในขณะนี้บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า ต้องการพลังงาน
ใช่ครับ
ไป อยู่ไหมอยู่ไหม
อ๋อยัง
อ้าวไม่อยู่อ่ะมีใครอยู่อ่ะ
มีแต่น้องมีแต่หลาน
ไม่รู้ ก็เลยบุกขึ้นมาเลย อ้าวจริงเหรอ นิกเกอร์เลยเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรผมหาเพื่อนรักต่างวัย
ลุงปูชานบอก
มาหน้าบ้านลุงพลทนายมาแล้วครับมาแล้วบ้าน
นี่นี่นี่ไปไป ไปข้างหลัง
พ่อครับ
ไม่มัน
อ้าวผมคิดว่าลุงพลกลับมาแล้วนะเนี่ย
ยัง
ไหนบอกกำลังเดินทางเมื่อคืนที่ผมไลฟ์สดก็บอกกำลังเดินทางกลับจ้า
เอฟ ซี ก็บอกเช่นนั้นเหมือนกันว่ากำลังเดินทาง
หลังแล้วหนาวเลย
อ่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทนาย
พ่อครับ
มา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเอาข้าวไปส่งให้ ตาก่อน
ปิดก่อน
พ่อ พ่อมารับของก่อน
อืม
เอาผมคิดว่าลุงพลมาแล้ว
พอดี ท่านทนายสมเกียรตินะครับก็
เฮ้ยทำไมลุงพลแก่ลงวะ
โอ้
ลุงพลไม่แก่ลงอ่ะ โอ้อันนี้ฝากข้าวให้ให้หลานๆด้วยครับ มีข้าวปลาด้วยทีแรกว่าจะมาให้ลุงพลเองครับ ก็วันนั้นไลฟ์สดไว้ว่าเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินทางมาเยี่ยม เอฟ ซี ฝากความห่วงใยมา ให้ลุงพลสู้ๆต่อไป เดี๋ยวมีอะไรค่อยปรึกษากันครับ
เพราะว่าทนายก็รู้จักเหมือนกับตายเนาะรู้จักหมดเลยนะ
เออ ฝากฝากไว้ด้วยนะพ่อเนาะโอเค สวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ
แต่ผมเข้าใจอยู่ว่าลุงพลอยู่
ไม่
ให้โทรศัพท์พี่อยู่นู่นนะครับ สวัสดีครับ เมื่อวานเจอแนนแล้ว เจอแล้วแล้วหนึ่งแนนน่ะ
ใช่ใช่ค่ะ วันนี้วันนี้เอา
เอาข้าวปลาอาหารมาให้เพราะว่า
สวัสดีนะครับขอบคุณครับที่มาเป็นกำลังใจ
ผมคิดว่าเขาอยู่ ผมก็คิดว่าเขาอยู่แล้วก็ เอฟ ซี เขาก็บอกทนายไปเยี่ยมหน่อยเด้อว่าโอเคโอเควันนี้เมื่อเช้าขึ้นศาลเสร็จตอนเที่ยงก็เลย เออมาหน่อยก็ได้ แล้วก็พรุ่งนี้ผมไม่มีงาน นะฮะอันนี้คือคือจะถามเรื่องอะไรครับนี่ถามว่ามาเอาข้าวมาให้
เอาข้าวมาให้
คือคนเราไม่ต้องการกำลังใจนะบางอย่างช่วงเวลาในช่วงเวลานี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้น้องแนนก็สัมภาษณ์ตั้งนาน
ค่ะ
อืม
อืมแล้วอย่างหลังจากเมื่อวานนี้ได้ได้คุยกับลุงพลบ้างไหมคะ
ไม่ไม่ได้คุยครับคือผมเชื่อเวลานี้เขาคงไม่อยากคุยกับใครปล่อยเขาก่อน
อืม
คือคนเราเวลามันสับสนต้องปล่อยเขานิ่งๆก่อน
อืม
พอนิ่งๆสักพักตั้งหลักได้เดี๋ยวเขาคงจะคิดออก วันนี้ไปจี้ถามคำถามจะทำยังไงจะทำไงขอโทษนะผมก็คิดไม่ออกอ่ะถูกไหมมันก็ต้องรอที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ของเขา
ค่ะ
นะครับแต่ที่มาวันนี้อย่าเข้าใจผิดว่ามารับงานนะไม่ใช่นะอย่าอย่าเสนอข่าวอย่างนั้นนะไม่ใช่นะ
ค่ะ
คือผมมาในฐานะเพื่อนที่เวลาเพื่อนกำลังเหนื่อยแล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนกันเองส่วนงานคดีที่ผมรับผิดชอบอยู่ยังไงก็สุดทางรับรองขบวนรถไฟผมไม่มีทางตกราง
อืม
มืออาชีพ ผมใช้คำว่ามืออาชีพ
ค่ะ
นะฮะ
เราได้คุยกับพี่ตั้มบ้างไหมคะหลัง
อืมไม่คุยตั้งแต่เจอไม่เคยคุยกันเลยครับเจอแค่ตอนนั้นเดินอะไรขึ้นเครื่องบินเจอกัน
ค่ะ
ผมไม่จำเป็นอะไรผมก็ไม่โทรไปรบกวนนะผมผมไม่ได้คุย อีกอย่างหนึ่งก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขาแต่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันสะเทือนหมดเลยนะ
อืม
เป็นผมผมก็แป้วนะเนาะ
อืม
ตกใจไหมครับ
ตกใจค่ะ
อืม
เนาะทีแรกเราก็เหมือนกับพวกทุกคนที่อยู่เนี่ยทีม adventure เว้ยคือพวกฮีโร่จะมาช่วยเราเนาะ
ค่ะ
อยู่ดีฮีโร่กลับดวงดาวหมดเลย
ค่ะ
แล้วมนุษย์โลกอย่างพวกผมจะทำไงอ่ะใช่ไหมผมคิดเล่นๆอย่างเงี้ย
เทกลางทะเลเลย
เออไม่มันกลับดาวอังคารด้วยซ้ำอย่างเงี้ยถือว่าไปไปทั้งทีมเลยอะเนาะ
ค่ะอืม
แต่ก็เอาละก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเขา
ค่ะ
นะครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลลุงพลก็ต้องไปคิดเอา
ค่ะ มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าถ้าลุงพลแต่งตั้งทนายใหม่จะต้องเก็บหลักฐานใหม่ไหมคะ
โดยหลักการก็ควรจะก็ควรจะสองสิ่งใดที่ทนายท่านเดิมมีอยู่ควรจะส่งมอบโดยมารยาทถูกไหมฮะคุณจะเก็บไว้ทำไมอ่ะจริงไหมถ้าคุณมีน้ำใจคุณควรจะส่งมอบ
ค่ะ อืม
อะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกความที่คุณคิดว่านั่นคุณก็ต้องส่งมอบ เพราะทุกทุกอย่างตรงนั้นคือความลับทางคดีนั่นเอง
อืม
ตรงนี้ผมกังวลตรงนี้มากกว่า
ค่ะ
ผมไม่ได้กังวลกับเรื่องการเก็บหลักฐานใหม่
อืมกังวลว่าเขาจะส่งมอบหลักฐานให้กับทนายใหม่ไหม
ไม่รู้ครับต้องไปถามทนายใหม่ท่าน
อ๋อ
นะผมผมไม่ได้ไม่ได้เป็น
ค่ะค่ะพี่คะเราถามอีกนิดนึงแล้วอย่างสมมติถ้าแต่งตั้งทนายใหม่ มันจะทำให้การต่อสู้ในคดีมันลำบากมากขึ้นไหม
ผมพูดตรงๆนะ ใครมาเป็นทนายตอนนี้นะลำบาก ถูกไหมล่ะที่ใครฟังพี่ออผมไลฟ์สดไหมครับ ดูเดือดมากนะครับผมกลัวนะฟังแล้วกลัวเลยนะจะบอกให้นะแล้วก็วันนี้เราเดาใจทนายไม่ได้ ความรักเคยมีนะครับต่อมารักกันหรือเปล่าไม่รู้เดาใจไม่ได้ อยู่ที่คุณธรรมประจำใจของแต่ละคนจริยธรรมแต่ละคนนั่น อืม
แต่ในส่วนพี่ก็ ยืนยันช่วยลุงพลเต็มที่ในส่วนของคดีเนาะ
ผมมืออาชีพ ผมมืออาชีพ ใครจะด่าก็ด่าไปไม่สนใจ เพราะว่าทนายมีส่วนสำคัญที่จะพาลูกความรอดไม่รอดอยู่ที่ทนายนะ ผมตั้งใจอย่างเดียวคือขึ้นศาลสืบให้เต็มที่ สุดท้ายแล้วผลเป็นยังไงอยู่ที่ศาล ถูกไหมครับแต่ว่า คดีที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันยังไม่ได้เริ่มต้นสืบ เพียงแต่มันเหมือนกับการเผชิญหน้ากันระหว่างโจทก์จำเลยคือวันนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยคือ มีการดูหลักฐานกันเบื้องต้น มีแน่นอนอย่าบอกว่าไม่มีมี นะครับมีการตรวจหลักฐานกันเบื้องต้น อันนี้จะรับไหมพยานปากนี้จะรับไหมเอกสารตัวนี้จะรับไหม อะไรอย่างเงี้ยต้องมีนะครับเพราะฉะนั้น วันนั้นผมมองแย้งต่างพี่รัชพลสักนิดนึงเอ่ยชื่อนิดนึงที่พี่รัชพลไม่เห็น ผมว่าน่าจะมีตรวจนะ มีต้องมีนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะใช้คำไหนดีอะที่จะเยียวยาเขาอะจิตใจคนบ้านเลขที่เจ็ดเก้าเนี่ย นะทุกคนก็มีแต่คำว่าสู้นะให้กำลังใจ <laughs> สู้นะ อีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากพี่น้องยูทูบเบอร์นิดนึง น้องเขามาทำงาน วันนั้นพี่สองท่านที่ ในช่องเขาก็ขอ
ช่วยจับหน่อย
คือคือ คือเขาสัมภาษณ์เราเรามีสิทธิ์ไม่ให้ข่าวก็ได้ แต่เราไม่มีสิทธิ์จะไป ดูดูตัวอย่างน้องฟ้าเป็นตัวอย่างนะครับ ลุงพลนี่โดนไปห้าพันรอนะครับ เพราะฉะนั้นเราเราต้องเคารพ หน้าที่ใครหน้าที่มัน ส่วนส่วนพวกเราไม่อยากจะให้ข่าวเราก็ขออนุญาตนะครับผมไม่ให้ข่าวเพราะวันนั้นผมคุยกับน้องแนนแล้วแนนบางอย่างพี่ไม่เอานะ นะครับแต่การไปกีดกันการทำงานของมืออาชีพเขา มันมันเหมือนกับบ้านเราเป็นนักเลง อะไรว่าช่องข่าวใหญ่มาที่ต้องต่อต้านอย่าไปทำในมุมหนึ่งเข้ามาทำงานก็เสนอข่าวผมที่ดีๆออกไป นะฮะในภาคสนามเราต้องเกรงใจเขานิดหนึ่งแต่ว่า เหมือนกันภาคสนามก็ต้องเกรงใจ อย่าไปอคติครับพวกนี้เขาไม่ได้มืออาชีพเหมือนคุณ ถูกไหมเขาเป็นนักข่าวสมัครเล่น ก็ฝากพี่ต่วยพี่ติ๊กเนาะ
ค่ะ
จะตัดพ้อนิดนึงนะผมได้ยินอยู่แล้ว นะครับคือเข้ามาขอข่าว
ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ให้ได้เท่าที่เราจะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
แต่ไม่จำเป็น
ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดี